ยอดเลยก็เล่นเลยโอ้ยกำลังมัน
เย็นนะเนี่ยน้ำเย็นเลยนะเนี่ย
ขึ้นมาเปียก
อย่าลงไปลึกนี่น้ำไหลลงมาเลยคนไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มาเย็นไปลูก บ่ายโมงเขาก็กลับแล้ว
ขอเล่นแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
เอาขาจุ่มได้แป๊บเดียวแต่อย่าไปนั่งมันเปียก
หวยแม่ พรุ่งนี้มาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้วันนี้วันเดียว
เออหาอะไรกินเลย
มีดีมีอะไรกินส้มตำมา <laughs> ดูซุ้มเอ้ยพี่เขาเปลี่ยนซุ้มใหม่ดีว่ะ เนี่ยเขาทำซุ้มใหม่
ไม่ถึงเลี้ยง
เนี่ยเนี่ยเขาทำซุ้มใหม่
เ
เขาถึงเอาอันเก่าไปนู่นไง เนี่ย เป็นซุ้ม ซุ้มน้ำซุ้มเที่ยวคนเขากลับหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว มามืดไปหมดแต่ไปขึ้นเขาอยู่ เออเล่นได้แค่นั้นแหละ
แม่ วันหยุดครั้งหน้าหนูขอมาเล่นน้ำที่นี่ได้ไหมอ่ะ
ปีใหม่ลูก เดือนหน้าเองเดือนหน้าก็ถึงแล้วธันวามกรา
เดือนเหรอ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอามันนาน
เนี่ยเนี่ย ไม่มีเสื้อเปลี่ยนนะ
ก็เปลี่ยนเป็นรถไง
ไม่มี
ไปไปแล้ว
นะ
เนี่ย
ก็ยังไม่ชื่นใจเลยเขาอุตส่าห์นั่งมา
อาบดิถ้างั้นอาบไปเลย ไปไปอาบไป
ไม่เอาหรอกเก็บเปลี่ยนแชะ
นี่อ่านได้ไหมเออ
อาบไปไปอาบเลยลงอย่างนั้นเลยลงไป
นะ
ลงไปเลย เออลงไปเลย
ลงเลยนะ
เออลงเลย ลงเลยเร็ว
ลงเลยนะ
เออลงเลยลอยน้ำไปนู่นเลยเร็วๆจะได้กลับมาแล้ว
เล่นอยู่คนเดียว
เออเร็ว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 
เพื่อนเขากลับหมดแล้ว
อาบเลยนู่นลงนู่นเลย เออ
แม่แม่ให้หนูให้หนูเปลี่ยนชุดบนรถได้ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก นั่นนะ
ลงเลยนะ
เออลงไหม
เออเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมันไปไม่ทัน
ว้าย
โอ
เออเดี๋ยวไปไม่ทันเร็ว
้เอาไปพอขึ้นแล้วแค่นั้นแหละ <laughs> ให้ขึ้นแค่นั้นเลยพอแล้วขึ้นมา
เฮ้ยแม่ ขอเล่น
<laughs> เอาเร็วๆมีอยู่ห้าร้อย
ไอ้ตังมีบ้าง ไหน
ในกระเป๋าเนี่ย
แล้วลูกมา
ขอเล่นหน่อยแป๊บนึง
กระเป๋าอยู่ในหลังรถนะพี่ กระเป๋าหลังรถน่ะเออนั่นแหละนั่นอยู่ในนั้นแหละ
อันนี้จะได้ไปเดี๋ยวไปทำตลาดนัดอีกเอาสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้ว
โอ้โห โอ้ยังมีเพื่อนเล่นอีกโอ้ยังมีเพื่อนอีกอ่าเพื่อนยังหลงอยู่ อ่ะให้ลอยน้ำมาเร็วสองนาที มัวจะไปขึ้นเขามาหมดเวลาแล้ว เอาลอยไป น้ำเข้าจมูก
ฮะ
น้ำเข้าจมูก
ห้าร้อยที่ไหน
อยู่ในกระเป๋าเงินสีแดงไงเออ
ไม่เห็นมีเลย
มีมีเปิดดูก่อน
ไม่เห็นมีอ่ะ
นี่นะอยากนี่นะอยากเล่นน้ำเนี่ยนะ น้ำตกนะเนี่ยไหลมาจากนู่นน่ะจากภูเขานะเนี่ย เออ คนคนไม่มีแล้วเนี่ย คนหายหมดแล้วเงียบแล้ว ห้าโมงแล้วไม่มีคน หมดจะไปขึ้นเขามาโอ้ย หมดจะไปโหดอยู่บนเขาเล่นคนเดียวเลยทีนี้ มีคนแล้ว
แม่เรามาเล่นด้วยกันไหม
อุ้ยตายแล้ว อืม